สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งหญ้าแพงโกลาคือเก่าแล้วครับ แพงโกลาที่เราปลูกไว้นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 23 สิงหาคมครับ 2563 ครับ พาชมหญ้าแพงโกลา ช่วงเช้าๆ นี่หมอกก็ลงนะครับ แพงโกลานี่ก็มีอายุประมาณ 2 ถึง 3 ปีละ แพงโกลาเฮาที่ปลูกไว้นี่ พาชมบรรยากาศ อายุท่อนพันธุ์ตอนนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งมั้ง ประมาณเดือนๆ นะ เพราะว่ามันไล่ตัดไปเรื่อยๆ นะครับ มันก็อาจสิบ่ตรง เป็นท่อนเฮาขยายเองในฟาร์มนะครับ หญ้าแพงโกลาชุดนี้ เป็นบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ ก็สามารถตัดให้กินได้แล้วครับ ขึ้นพร้อมกันเบิดละ จะเกือบ 2 ไร่นะครับ หม่องนี้ 2 ไร่กว่าๆ นี่ล่ะ เป็นพื้นที่ที่เฮาปลูกหญ้าเตรียมไว้ให้งัวให้ควายของเฮานะครับ นะ บรรยากาศดีแฮงนะครับ สังเกตเบิ่งนี่ก็สิเขียวเบิดเลยนะครับ งาม แนมเบิ่งแล้วก็งาม แต่ช่วงท่อนพันธุ์ช่วงนี้เฮาก็บ่ค่อยมี บ่ทันมีแบ่งนะครับ เพราะว่าเฮาสิเน้นขุนงัวเฮาก่อน พวกงัวช่วงงัวมันยังบ่พอนะครับ งัวควายกินยังบ่พอเลย นี่ก็เป็นช่วงที่เฮาตัดไปเทื่อสุดท้ายนะครับ ยังขึ้นบ่ทันทัน นี่มันสิต่างกันอยู่นะครับ ส่วนที่ตัดมามันก็สิไล่มาเรื่อยๆ นี่ข้อแตกต่างกัน นี่ที่เขาตัดใหม่นะครับ เป็นบรรยากาศช่วง 7 โมงครับ 7 โมงเช้า เป็นบรรยากาศรวมๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโตที่เฮาปลูกใหม่นะครับ ที่เฮาปลูกใหม่ก็ประมาณอายุประมาณ 20 กว่ามื้อนะ ประมาณ 20 มื้อครับ เป็นแปลงข้างๆ กันครับ เฮาปลูกใหม่ ปลูกใหม่ ชุดนี้เกือบ 6-7 ไร่ 6 ไร่ ประมาณ 5-6 ไร่นี่ล่ะ ถึงนะ น่าจะถึงนะครับ แต่ยังขึ้นยังบ่ถือว่าผ่านหรอก ยังขึ้นยัง ชุดนี้เฮาสิหว่านข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ใส่นำนะครับ ให้มันเกิดแซมขึ้นมา เนี่ยบ่ทันเห็นเลย ยังเนี่ยบ่เห็นแพงโกล่าเลย แต่ก็มีอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันได้ถือว่ากับเลื้อย หญ้า ท่อนหญ้ายังบ่เลื้อย ยังบ่เห็นเลื้อยเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งหญ้าที่มันแทงขึ้นมาได้ นี่ครับ เป็นที่มันแทง ที่มันเป็นแบบนี้ก็คือหมายถึงว่ามันน้ำท่วมมันนะครับ ช่วงน้ำท่วมมัน มันเพิ่งโผล่ขึ้นมาได้ครับ นี่ครับ แพงโกล่า กะสิแนมบ่ทันค่อยเห็นหรอก ประมาณอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้านี่ชัดเลยล่ะ น่าจะเลื้อยได้แล้วอาทิตย์หน้า ถ้าฝนบ่ลงมาอีก เดี๋ยวก็สิไปถ่ายหม่องที่พ่อลาวตัดอยู่นี่ ก็คือเป็นชุดที่เฮาปลูกก่อนหน้านี้นะครับ เป็นชุดที่เฮาปลูกนอนก่อนหน้านี้ เราได้ตัดแล้วนะครับ เป็นชุดที่เฮาปลูกก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ได้ตัด ก็ยังถือว่านะ ยังได้ในปริมาณที่ยังบ่หลายนะครับ ยังบ่ทันถือว่าได้ในปริมาณที่มันหลาย นี่ชุดที่มันงามนะ ที่มันแตกขึ้นมาได้นะครับ ถ้าน้ำบ่โจมัน นี่ มันก็สิแตกขึ้นมาได้จังซี่นะครับ แพงโกล่าชุดนี้นะครับ อาทิตย์หน้าก็น่าจะแตกแบบนี้แหละครับ ถ้าแตกแบบนี้ได้นี่ก็เลื่อยแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวก็เลื่อย ก็ได้ ครับ แป๊บเดียวก็ติด ช่วงแรกๆก็สิห่างๆแบบนี้นะครับ แล้วพอหลังๆมาก็ มันก็สิเริ่มชิดกัน หญ้าก็สิเริ่มมีความหนาขึ้น ก็สิชิดกัน นี่ เป็นบรรยากาศ รอบๆ นี่ก็เป็นชุดที่เฮา ตัดนะครับ ก็สิสังเกตเบิ่งว่ามีแต่หญ้าป่าเลยนะครับ มีแต่หญ้าธรรมชาติหลาย เป็นหญ้าธรรมชาติหลาย นี่ชุดที่แพงโกล่า นี่ ก็สิผสมกันอยู่ ครับ แต่ก็ถือว่าโอเคละ ผ่านนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัดหญ้าแพงโกล่ากับพาเบิ่งคอกงัวจักคราวหนึ่ง เดี๋ยวก็ปิดคลิป เป็นน้ำขังเลยครับ แต่เป็นพื้นที่ที่เฮาอยู่ข้างคอกงัวเฮานี่แหละครับ ข้างคอกงัว เป็นพื้นที่ข้างคอกงัวเฮานี่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ก็สิไปเก็บหญ้าก่อน ไปเก็บหญ้าที่พ่อลาวตัดไว้ก่อน ก็สิเป็นบรรยากาศรวมๆ ของคอกงัวเฮานี่ล่ะ ครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนี่ยนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ